สวัสดีครับผมตุ้มบ้านพระเครื่อง ครับ พบกันวันนี้ ใน อี พี ที่ สี่สิบหก แล้วนะครับ วันนี้มีทั้งหมด ยี่สิบแปด องค์ ยี่สิบแปด รายการ ชื่นชอบองค์ไหนอยากเช่าบูชาองค์ใดทักทายมาได้เลยนะครับ ไอ ดี เอ ดี ยู แอล แปดเก้าแปดเก้า เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สาม หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ไอ ดี ไลน์ ทักทายเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ วันนี้ ขอเริ่มต้นด้วย ฝากถึงท่านที่จองพระผมนะครับ อ่า ยัง ยังไงดีครับ คือจองแล้วเงียบไปอย่างเงี้ยครับ คือมันเสียโอกาสคนอื่นก็นะครับ แล้วผมก็เสียความตั้งใจด้วยครับ อ่า ผมได้ชี้แจงแล้วว่าผมยังไม่มีการเก็บเงินปลายทางครับ เพราะผมเพิ่งได้เริ่มทำครับ อ่า แล้วก็ ขอให้ ท่านดูพิจารณาให้ถี่ถ้วนก่อนนะครับ ค่อยเช่าหาบูชากันครับ อ่า ครับ ไป ที่รายการแรกวันนี้เลยครับ รายการที่หนึ่งทั้งหมดมี ยี่สิบแปด รายการนะครับ รายการละสองร้อยบาทส่งให้ฟรีครับ สองร้อยบาทเท่านั้นครับ ส่งให้ฟรีด้วยครับ นี่ครับ เป็นสมเด็จ หลวงพ่อทบครับ สมเด็จหลวงพ่อทบครับ นี่ครับ อยู่ในกรอบเสลเลตเลยครับ ด้านหลังมีเหรียญครับ เออ หลวง หลวงพ่อพรหมครับ ขออภัยครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคขออภัยครับ ครับ ด้านหลังมียันแล้วก็มีเหรียญไว้สองเหรียญครับ นี่ครับ อยู่ในกรอบเสลเลตเลยครับ รายการต่อไปเป็น พระ หลวงพ่อปลั่งครับ พระวิเชียรโมลีกำแพงเพชรครับ วัดบรมธาตุครับ <coughs> นี่ครับ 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 หลวงพ่อปลั่ง วัดบรมธาตุกำแพงเพชรครับ รายการต่อไปอยู่ในกรอบเซเลตครับ <coughs> หลวงพ่อปานวัดบางลำโคครับ ครับ กรอบก็ลูกละสามสี่สิบบาทแล้วครับ ครับ ครับ อันนี้ ผมเก็บไว้เพราะผมชอบนะครับ ครับ เอาผมก็เอาแค่ชอบอะครับ ใครถูกใจท่านใดก็ทักมาพูดคุยกันได้เลยครับ ภาพไม่ชัดภาพเบลอแสงน้อยอยากจะให้ส่งภาพชัดๆไปทักมาเลยครับ ต่อไปเป็นเหรียญอันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อหวันครับ หลวงพ่อหวันวัดคลองคูนครับ อันนี้ผมจำไม่ได้ว่าเขาเรียกรุ่นอะไรครับนี่ครับ ผมก็เก็บไว้ไม่มากครับหลวงพ่อหวันครับ พอมีอยู่บ้างครับ รายการต่อไปครับ นี่ครับ จอบใหญ่พ่อเงินครับ นี่ครับ นี่ครับหลวงพ่อเงินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับ จอบใหญ่พ่อเงินครับ ครับ รายการต่อไปอยู่ในกรอบสแตนเลสครับ หลวงหลวงปู่หมุนครับหลวงปู่หมุนเกจิดังของภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานของเราครับ หลวงปู่หมุนครับ วัดบ้านจาน ด้านหลังเป็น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  เป็นหนุมานครับ วัดบ้านจานศรีสะเกษหลวงปู่หมุนครับนี่ครับอยากได้ภาพชัดๆทักมาเลยครับ รายการต่อไป รูปหล่อหลวงพ่อแจงครับ รูปหล่อหลวงพ่อแจงยังผิวไฟอยู่เลยครับนี่ครับ นี่ครับ อยู่ในกรอบสแตนเลสนะครับ ครับ รายการต่อไปครับ สมเด็จอยู่ในกรอบสแตนเลสเลยครับ ครับ มีรอยคราบแป้งเลยครับพระสมเด็จครับ สมเด็จผมก็เก็บที่ผมชอบนะครับเอาที่แค่ชอบครับ ใครชื่นชอบแบบนี้เชิญครับ ครับ บางทีก็ไม่ทราบวัด ไม่ทราบปีนะครับ รายการต่อไปรูปหล่อเลข ใต้ฐานหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับ นี่ครับสวยๆเลยครับเลขครับ เก้าสองเจ็ดครับหมายเลขเก้าสองเจ็ดครับ ด้านหลังครับ ครับ รายการต่อไปเป็นพระยอดธง พระยอดธงครับ ครับ พระยอดธงด้านหลังมีตัวหนังสือ อ๋อ หลวงพ่อขาววัดหนองพยอมพิษณุโลกครับวัดหนองพยอมอยู่บางระกำพิษณุโลกครับ โอ้ครับหลวงพ่อขาวก็เป็นพระที่ชาวบ้าน ละแวกนั้น เคารพรักศรัทธานับถือมากครับ รายการต่อไปอยู่ในกรอบพลาสติกเลี่ยมพลาสติกเลยครับนี่ครับค่าเลี่ยมก็คุ้มแล้วครับค่าเลี่ยมกันร้อยหนึ่งแล้วครับได้ไปห้อยคอได้ทันทีวัด ปากคลองมะขามเฒ่าครับหลวงปู่สุขครับ เหรียญหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่าครับนี่ครับเหรียญสวยๆเดิมๆเลยครับพี่ครับ รายการต่อไปหลวงปู่ทวดครับนี่ก็อยู่ในกรอบพลาสติกเลี่ยมกรอบพลาสติกมาเลยครับ ครับ ปู่ทวดวัดไซใต้นครสวรรค์ปีสี่สองครับ อ่าหลวงปู่ทวดก็มีออกที่วัดไซใต้ครับ นี่ครับ รายการต่อไป เหรียญลงยาหลวงปู่ทิมครับ มีหมายเลขครับนี่ครับหมายเลขครับ ครับด้านหลังเป็น เลขสามสามสามครับไม่ทราบว่าหมายถึงอะไรนะครับ นี่ครับ ปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองครับรายการต่อไปอยู่ในกรอบเสลดนี่ครับ นี่ครับ พระชินราชครับ ครับอันนี้ไม่ทราบปีนะครับพระชินราชครับ คู่บ้านคู่เมืองของ จังหวัดพิษณุโลกครับ รายการต่อไปครับหลวงพ่อจาดครับ หลวงพ่อจาดบางกระเบา ปราจีนบุรีครับ นี่ครับ ปลดหนี้รุ่นปลดหนี้ด้านหลังเป็นพระปิดตาครับเหรียญสวยเดิมๆเลยครับนี่ครับหลวงพ่อจาดครับหนึ่งในจาดจงคงอีครับผม รายการต่อไปครับชินราชเนื้อดิน นี่ครับดูเนื้อเก่าๆเลยครับนี่ครับอยู่ในเลี่ยมกรอบเก่ากรอบสมัยโบราณครับ ครับ โอ้ค่าเลี่ยมก็คุ้มแล้วครับนี่ครับท่านใดชอบเนื้อดินชินราช ใบเสมาเชิญเลยนะครับ เนื้อชินอาจจะเอื้อม ถึงยากพอสมควรแล้วครับ รายการต่อไปหลวงพ่อคูณครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่นครราชสีมาครับ เสาห้าคูณพันล้านครับนี่ครับ อยู่ในกรอบเซลอ่ากรอบอันนี้เขาเรียกกรอบอะไรผมเรียกไม่ถูกนะครับ นะครับกรอบแบบนี้ครับโอ้เฉพาะค่ากรอบนี่ก็น่าจะ น่าจะคุ้มค่าแล้วครับพี่ครับ นี่ครับ ครับ สายพระคุณทักมาได้เลยครับ ต่อไปเป็นปรุหนังเนื้อดินกรอบ พลาสติกเก่าเลยครับนี่ครับชมเนื้อหาครับพระปรุหนังครับ ครับ ครับชื่นชอบทักมาได้นะครับอยากชมองค์จริงภาพชัดๆทักมาได้เลยครับ รายการต่อไปรายการที่สิบเก้าครับ พระขุนแผนครับโอ้โหอันนี้กรอบพี่ก็คุ้มแล้วพี่ครับนี่ครับดูกรอบก่อนนะครับอลังการเลยครับ ดูกรอบครับพี่ นี่ครับขุนแผนเคลือบครับ ด้านหลังครับโอ้โหกรอบก็คุ้มแล้วพี่ ท่านใดชื่นชอบในพระขุนแผนนะครับทักมาครับ ครับ พระก็สภาพสวย รายการต่อไปเหรียญสี่เหลี่ยม อันนี้หลวงพ่ออะไรเอ่ย หลวงหลวงพ่อพวงครับ หลวงพ่อพวงวัดลาดยาวนครสวรรค์ครับ หลวงพ่อพวงครับ วัดลาดยาวนครสวรรค์ปีสองห้าสองอะไรเอ่ยครับ นี่ครับชมไปเลยครับ เดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวผิดครับท่านดูชมเลยครับนี่ครับสองแปดครับสองแปดนี่ครับชัดเจนครับ หลวงพ่อพวงเกจิดังของนครสวรรค์อีกท่านหนึ่งนะครับ รายการต่อไปพระศิวลีหลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม หลวงพ่อกวยครับ นี่ครับ ในกรอบเสลเลตเลยครับ ด้านหลังครับ ต่อไปเหรียญสุโขทัยครับ หลวงพ่อห้อมครับ นี่ครับเกจิดังอีกหนึ่ง รูปของสุโขทัยครับ รุ่นบารมีแปดหกน่าจะเป็นชื่อรุ่นนะครับ ครับ หลวงพ่อห้อมครับ รายการที่ยี่สิบสามอยู่ในกรอบ พลาสติกเลยครับ หลวง นี่ครับ หลวงพ่อเงินบางคลานครับ เนื้อเหลืองๆเลยครับ อันนี้ไม่ทราบปีนะครับ ครับ ด้านหลังมีต่อโค้ดครับ ด้านใต้ฐานมีต่อโค้ดครับ ครับ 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 ไม่ต้องไปเสียค่าเลี่ยมนะครับ เช่าบูชาไปขึ้นคอได้เลยครับ รายการต่อไปเหรียญหลวงปู่หมุนครับ ใช่ไหมใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมเอ่ย อ่า ใช่ครับ หลวงปู่หมุนครับ เหรียญหล่อหลวงปู่หมุนครับ มีเลขเก้าแล้วก็มีโค้ดครับ ครับ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานครับ รายการต่อไปอยู่ในกรอบเสเลตครับ หลวงปู่สุข ปากคลองมะขามเท่าชัยนาทครับ นี่ครับ ครับ หลวงปู่สุขสวยๆเลยครับ รายการต่อไป นี่น่าจะเป็นนครปฐมแน่เลยครับ ทรงนี้ครับ หลวงพ่อหลวงพ่อแช่มหรือเปล่าครับ อ่า ใช่ครับ หลวงพ่อแช่มวัดตากล้องครับ หลวงพ่อแช่มวัดตากล้องด้านหลังเป็นนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ เหรียญรูปแบบนี้ หลวงพ่อแช่มแน่นอนครับ เหรียญสวยๆครับ ต่อไปเป็นหลวงพ่อสดมั้งครับ นี่ครับ อยู่ในกรอบเลี่ยมเสเลตให้พร้อมเลยครับ ขึ้นคอได้ทันที อุดมสมบูรณ์พูนสุข ทุกทุกท่านเทิน อ่า พระสดครับ ด้านหลังครับ ยัน อันนี้เขาเรียกยันดวงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับ รายการสุดท้ายสำหรับวันนี้ อี พี ที่สี่สิบ สี่สิบหกครับเป็นแหวนตะกร้อหลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่สามง่ามพิจิตรครับ ครับจังหวัดบ้านเกิดของผมครับ ครับ นี่ครับมีถักเชือก ใช้มาพอสมควรแต่ว่าพระไม่สึกครับนะครับนะครับไม่สึกนะครับถักเชือก ถักเชือกอาจจะหลวมถักให้ให้ใส่ได้แน่นครับเป็นตะกร้อเล็กนะครับตะกร้อเล็กครับ นี่ครับ พ่อขวัญวัดบ้านไร่พิจิตรครับ ครับครบทั้งยี่สิบแปดองค์ยี่สิบแปดรายการสำหรับ อี พี นี้แล้วนะครับสี่สิบหกแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับท่านใดชมแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ก่อนหน่อยครับกดช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับ นะครับหรือว่าชอบองค์ใด อยากเช่าบูชาองค์ใดอยากได้ภาพชัดๆจะสอบถามองค์ใดองค์หนึ่งหรือให้ผมหาพระอะไรทักมาได้เลยครับ เอ ดี ยู แอล แปดเก้าแปดเก้า โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สาม หรือสแกน คิว อาร์ Code ไอ ดี ไลน์ ที่หน้าจอทักทายมาพูดคุยกันได้เลยนะครับมีคำติชมคำแนะนำยินดีครับยินดีครับเชิญได้เลยครับ ครับแสงอาจจะน้อยผมต้องขออภัยด้วยครับผมมือใหม่อุปกรณ์ไม่ค่อย ไม่ค่อยทันสมัยครับขออภัยด้วยครับอยากชมองค์ใดทักมาผมถ่ายชัดๆให้ท่านดูเลยนะครับท่านที่ได้เช่าบูชาไปกับผมผมขอขอบคุณอย่างสูงนะครับที่อุดหนุนผมส่งจริงครับไม่ต้องห่วงครับแต่ว่าผมไม่มีเก็บเงินปลายทางเท่านั้นครับผมเพิ่งทำแล้วก็ มันติดขัดบางประการครับติดขัดบางประการ ครับ สำหรับ อี พี นี้ผมขอกราบลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับฝนตก รักษาสุขภาพกันทุกๆท่านนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยแข็งแรงปลอดภัย สวัสดีครับผม